สวัสดีครับผมตรวจผลหวยฮานอยปกติประจำงวดวันที่หกมกราคมก่อนอื่นนั้นกระผมขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผู้ท่านนั้นจะได้ไม่พลาดผลหวยฮานอยประจำวันทุกวันนะครับผลหวยฮานอยปกติประจำงวดวันที่หกมกราคมครับเลขห้าตัวเจ็ดสองเจ็ดเก้าสี่ เจ็ดสองเจ็ดเก้าสี่เลขสามตัวบนออกเจ็ดเก้าสี่ เจ็ดเก้าสี่เลขสองตัวบนออกเก้าสี่เลขสองตัวล่างออกหกเก้า หกเก้าฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยฮานอยปกติประจำงวดวันที่หกมกราคมครับเลขห้าตัวเจ็ดสองเจ็ดเก้าสี่ เจ็ดสองเจ็ดเก้าสี่เลขสามตัวบนออกเจ็ดเก้าสี่ เจ็ดเก้าสี่เลขสองตัวบนออกเก้าสี่เลขสองตัวล่างออกหกเก้า หกเก้าฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยฮานอยปกติประจำงวดวันที่หกมกราคมครับเลขห้าตัวเจ็ดสองเจ็ดเก้าสี่ เจ็ดสองเจ็ดเก้าสี่เลขสามตัวบนออกเจ็ดเก้าสี่ เจ็ดเก้าสี่เลขสองตัวบนออกเก้าสี่เลขสองตัวล่างออกหกเก้า หกเก้าฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยฮานอยปกติประจำงวดวันที่หกมกราคมครับเลขห้าตัวเจ็ดสองเจ็ดเก้าสี่ เจ็ดสองเจ็ดเก้าสี่เลขสามตัวบนออกเจ็ดเก้าสี่ เจ็ดเก้าสี่เลขสองตัวบนออกเก้าสี่เลขสองตัวล่างออกหกเก้า หกเก้าฟังอีกครั้งนะครับ ผล